สวัสดีครับ นักเรียนทุกคน พบกับครูชินวรทัศน์อีกแล้วนะครับ ในวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป ห้า สำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วนะครับ ใน อี พี นี้เราก็จะเรียนกันต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงการเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในสังคมไทยชั่วโมงที่สองกันครับ นักเรียนครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยเตรียมสื่อ on hand ไว้ด้วยนะครับ นั่นก็คือหนังสือวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นป ห้า เนื้อหาใน อี พี นี้เนี่ยก็จะอยู่ในหน้าที่ สามสิบ นักเรียนสามารถจะเปิดสื่อ on hand ดูอ่านประกอบการเรียนออนไลน์ได้เลยนะครับ หรือนักเรียนเมื่อเรียนออนไลน์เสร็จแล้ว อยากจะทบทวนก็ทบทวนได้ในหน้าที่ สามสิบ นะครับ นักเรียนครับ ในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงการเข้ามาของวัฒนธรรมต่างชาติในไทยนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในอีกสองด้านแล้วกันนะครับ ด้านแรกที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือ ด้านการแต่งกาย ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนำเอาการแต่งกายของชาวต่างชาติมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของประเทศไทยนะครับ อ่า ดูภาพตัวอย่างก่อนนะครับ นักเรียน นักเรียนเห็นภาพตัวอย่างที่คุณครูขึ้นไว้ไหมครับ อ่า ภาพทางซ้ายมือกับภาพทางขวามือเนี่ยคือภาพการแต่งกายของคนไทยในสมัยก่อนนะครับ นักเรียนก็จะเห็นว่าการแต่งกายของทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ย การแต่งกายก็จะไม่เหมือนในปัจจุบันนะครับ ผู้ชายเนี่ยก็จะนิยมสวม อ่า นิยมสวมผ้าขาวม้า อ่า นุ่งผ้าขาวม้านะครับ หรือนุ่งสโลง ไม่สวมเสื้อนะครับ ก็เป็นการแต่งกายในสมัยโบราณนะครับ ของชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปนะครับ ส่วนผู้หญิงเนี่ย ส่วนมากก็จะห่มสบาย ห่มสบายนะครับ หรือถ้ามีฐานะหน่อยก็จะใส่เสื้อคอกระเช้าแบบนี้นะครับ แต่ส่วนมากก็จะห่มสบายแบบนี้นะครับ ผู้ชายก็จะนุ่งสโลงอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ค่อยจะสวมเสื้อนะครับ เสื้อก็ไม่สวมนะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปนะครับ ต่อมาเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ยการแต่งกายเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตามแบบตะวันตก เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีการติดต่อค้าขายกับชาวยุโรปมากขึ้นนะครับ ในรัชกาลที่สี่เนี่ยใครจะเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยรัชกาลที่สี่ทรงโปรดให้สวมเสื้อมาเข้าเฝ้านะครับ ต่อมานะครับในสมัยรัชกาลที่ห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย รัชกาลที่ห้าท่านเนี่ยก็ทรงเสด็จประพาสยุโรปสองครั้งเลยนะครับ ครั้งแรกเนี่ยในพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบกับครั้งที่สองเนี่ยในพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบแล้วก็มีการ ส่ง อ่ะ ราชวงศ์นะครับส่งเชื้อพระวงศ์เนี่ยไปศึกษาที่ต่างประเทศเป็นจำนวนมากเนี่ย เมื่อท่านเสด็จกลับมาเนี่ยก็ได้นำเอาการแต่งกาย ของชาวต่างชาติเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ใน ชีวิตประจำวันของชาวไทยด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น ในภาพเนี่ย ก็จะเป็นในหลวงรัชกาลที่ห้านะครับ ทรงสูทชุดสากลนะครับ ทั้งสามภาพเลยนะครับภาพทางขวามือสุดเนี่ยก็เป็นในหลวงรัชกาลที่ห้ากับ พระบรมวงศานุวงศ์ของท่านนะครับทรงชุดสากล ซึ่ง ต่อมาเนี่ย เราก็ได้ นำเอาชุดสากลของชาวต่างชาติเนี่ยมาประยุกต์ใช้ ในประเทศไทยนะครับ นั่นก็คือ เสื้อราชปะแตน นะครับ แต่เดิมเรียกว่า ราชแปดแตนมาจากคำบาลีสันสกฤตผสมกับภาษาอังกฤษว่าลาด แพทเทิร์นนะ ลาดก็คือ ราชการ พระมหากษัตริย์ราชาหรือหลวงนะครับ pattern ก็คือแบบรูปแบบ ลาด pattern ก็แปลว่าแบบหลวงนั่นเองนะครับ ชุดราชปะแตนเนี่ยคือการแต่งกายของชายไทยประกอบไปด้วยเสื้อสูทสีขาว คอตั้งสูงมีกระดุมห้าเม็ด นุ่งโจงกระเบนสวมถุงเท้ายาวถึงเข่าแล้วใส่รองเท้าหุ้มส้นนะครับเป็นเสมือนเครื่องแบบของข้าราชการพลเรือนโดยทั่วไปนะครับซึ่งประวัติ ของ ชุดราชปะแตนเนี่ย ได้กล่าว ถึงชุดราชปะแตนที่มาของชุดราชปะแตนว่าในเดือนธันวาคมพศสองพันสี่ร้อยสิบห้าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับหรือรัชกาลที่ห้าท่านทรงประพาสประเทศอินเดีย ผู้ตามเสด็จเนี่ยต่างแต่งตัว เป็นเครื่องแบบฝรั่งนั่นก็คือสวมสูทนะครับ เวลาปกติก็เปิดอกผูกเนคไทนะครับแต่นุ่งโจงกระเบน ใส่เสื้อสูทผูกเนคไทแต่นุ่งโจงกระเบนนะครับไม่นุ่งกางเกงแบบฝรั่ง ที่เมืองเกากาตา มีช่างฝีมือดีเนี่ย รัชกาลที่ห้าท่านก็ทรงโปรดเกล้าให้ตลัดให้ตัดฉลองพระองค์ ใส่เล่นนะครับฉลองพระองค์ก็คือชุดนั่นเองนะครับใส่เล่นเป็นแบบปิดตั้งแต่คอมีกระดุมกัดตลอดเพื่อจะได้ไม่ต้องผูกเนคไทนะครับก็เป็นที่พอพระราชหฤทัยเลยนะครับ ซึ่งเสื้อแบบนี้ต่อมาเจ้าพญาภาสกรวงศ์หรือ วงเล็บพรบุญนาคซึ่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นนายราชานัตยานุหาร ในฐานะราชเลขานุการ นายราชานัตยานุหารเนี่ยเป็น เป็นบรรดาศักดิ์นะครับ แล้วก็ ทำหน้าที่ราชเลขานุการเนี่ยได้ขอพระราชทานบรมราชานุญาต คิดชื่อถวาย คิดชื่อฉลองพระองค์ที่ทรงให้ ช่าง จากประเทศอินเดียเนี่ยเมืองเกากันตาเนี่ยตัดเนี่ยว่า ชุด ราชแพทเทิร์นหรือต่อมาก็เพี้ยนเป็นราชปะแตนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เสื้อราชปะแตน ของไทยเราเนี่ยก็ประยุกต์มาจากเสื้อ นอกของฝรั่งนะครับที่มีกระดุมติดห้าเม็ด อ่าเป็นเสื้อคอตั้งนะครับอาจจะมีแขนยาว หรือเป็นแขนสั้นก็ได้ตามรูปตัวอย่างนี้เลยนะครับ ได้มาจาก การไปประพาสอินเดียของรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ อ่ะมาดูทางฝั่งของสุภาพสตรีบ้าง การแต่งกายของสุภาพสตรีเนี่ยรัชกาลที่ห้าเนี่ยโปรดให้ผู้หญิงในราชสำนักใส่เสื้อแขนยาว ชายเสื้อเพียงบั้นเอวและห่มแพรสบายเฉียงบ่านอกเสื้อ และ ให้สวมรองเท้าบูทกับถุงเท้าตลอดน่อง และก็สวมเสื้อลายลูกไม้และเสื้อแขนพองแบบหมูแฮมนะครับอ่ะ เสื้อแขนยาว นะครับเสื้อแขนยาวชายเสื้อเพียงบั้นเอวแบบนี้นะครับที่คุณครูชี้นะครับ แล้วก็ใส่สบายเฉียงห่มแพรสบายเฉียง ออกมานอกเสื้อ สวมรองเท้าบูท แล้วก็ถุงเท้ายาวตลอดน่องนะครับแบบนี้ นุ่งโจงกระเบนนะครับสวมถุงเท้ายาวตลอดน่องแล้วก็เป็นรองเท้าบูทรองเท้าหุ้มส้นนะครับ เสื้อเนี่ยก็เป็นเสื้อลายลูกไม้และแขนพองแบบหมูแฮมอย่างนี้นะครับนี่ แบบที่คุณครูชี้ให้ดูนะครับเสื้อเป็นเสื้อแขนพองพองแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าพองแบบหมูแฮม ก็เป็นการนำเอาวัฒนธรรมต่างชาติ มาประยุกต์ใช้ ในด้านการแต่งกายของประเทศไทยนะครับ และในปัจจุบันนี้ การแต่งกายของคนไทยเนี่ยก็มัก จะ แต่งกายตาม กระแสนิยมตามแฟชั่นของโลกนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ เราก็มีการติดต่อสื่อสารไร้พรมแดนนะครับ วัยรุ่นไทยหรือคนไทยในปัจจุบันเนี่ยก็จะนิยม แต่งตามกระแสแฟชั่นของโลก ซึ่ง ในบางครั้งเนี่ย การแต่งกายเนี่ยเราก็ต้องคำนึง ให้ ดีนะครับ เราต้องดูให้ดี เพราะว่าการแต่งกายเนี่ยเป็นการ แสดงถึงบุคลิกภาพภายนอกทางสังคมนะครับ การแต่งกายนักเรียนจะแต่งกายแบบใด อย่างไร ก็ได้ตามใจ ตามรสนิยมของนักเรียนเป็นสิทธิพื้นฐานของการแต่งกาย ในการแสดงออกของแต่ละคนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การแต่งกายเนี่ยก็ต้องคำนึงด้วยว่ามันต้อง การแต่งกายต้องถูกต้องตามกาลเทศะ กาละก็คือเวลาเทศะก็คือสถานที่นะครับ นักเรียนก็ต้องดูด้วยว่าเวลา นี้นักเรียนควรแต่งกายแบบไหน สถานที่นี้เราควรแต่งกายแบบไหนนะครับ การแต่งกายเนี่ยควรแต่งกายให้สุภาพถ้าไปทำธุระ ในสถานที่ราชการนะครับ ควรแต่งกายให้มิดชิด ไม่นุ่งสั้นจนเกินไป ไม่ใส่กระโปรงสั้นหรือเสื้อ ที่โชว์สัดส่วนรัดรูปโชว์สัดส่วนเมื่อเราต้องไปในสถานที่ สถานที่ ที่เป็นศาสนสถาน ยกตัวอย่างเช่นวัดเป็นต้นนะครับ ถ้า แต่งกายไม่เรียบร้อยเนี่ยบางสถานที่เขาไม่ให้เข้าเลยนะครับ อย่างเช่น โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ควรจะนุ่งสั้นนุ่งรัดนุ่งโป๊นะครับ สถานที่ราชการเนี่ยก็ควรจะแต่งกายให้ถูกต้องตามกาลเทศะนะครับ การแต่งกายก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยนะครับ มีความสุภาพเรียบร้อย ก็ต้องเหมาะสมกับวัยด้วย เหมาะสมกับรูปร่างของเราด้วยเนี่ย ถ้าเราแต่งกาย ให้มันดี เรารูปร่างแบบไหนเนี่ย เราก็ดูดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสูง คนเตี้ย คนอ้วน คนผอมเนี่ย ถ้าแต่งกายดีก็ทำให้ดูดีเช่นกันนะครับ แล้วก็มีความเหมาะสมกับฐานะความเป็นอยู่นะครับ แต่งกายแบบ เหมาะสมกับฐานะไม่ใส่เสื้อผ้าที่มีราคาแพง มากจนเกินกำลังที่เราจะซื้อได้นะครับ แล้วก็ต้องมีความประหยัดด้วย นี่ก็คือหลักการแต่งกายเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง ก็เป็นการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติ เข้ามาในสังคมไทยทางด้านการแต่งกายนั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านดนตรี ซึ่งในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็มีการเล่นและการขับร้องดนตรี ที่รับเอาวัฒนธรรมต่างชาติ เข้ามาในสังคมไทยทุกวันนี้เราก็ฟังดนตรีป๊อป ดนตรีร็อก ดนตรีฮิปฮอป อ่า หรือแม้กระทั่งลูกทุ่ง หรือดนตรีเพื่อชีวิต หรือเพลงลูกกรุงอย่างเงี้ย ก็มีการเอาเครื่องดนตรีสากลมาบรรเลง ประกอบเป็นเพลงนะครับ ก็มีการขับร้อง ขับร้องเพลงไทยประยุกต์ให้เข้ากับดนตรีสากลนะครับ เพลงไทยเนี่ยก็มีเพลงไทยเดิม เพลงไทยเดิมกับในสมัยปัจจุบันที่เราฟังอยู่เนี่ยก็เราเรียกว่าเพลงไทยประยุกต์นะครับ เพราะว่าเอาเครื่องดนตรี ของต่างชาติเข้ามาร้องมาเล่นมาบรรเลง นะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีการบูรณาการนะครับ เอาดนตรีไทย ถ้านักเรียนเห็นภาพตัวอย่างนะครับ ก็จะมีดนตรีไทย ก็จะมี ขิมใช่ไหมครับ มีปี มีซอ นะครับ มาบรรเลงร่วมกับดนตรีสากล ก็มีกีตาร์ มีไวโอลิน อ่า แล้วมีอะไรอีกคุณครูมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการบูรณาการนะครับ เอาดนตรีไทยเนี่ยเข้ามา ประยุกต์ เล่นและขับร้องกับดนตรีสากลก็ไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูล นะครับ จากเว็บไซต์สยามรัฐ เว็บไซต์ศิลปะวัฒนธรรม ภาพประกอบจาก Google และข้อมูล จากหนังสือเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป ห้า บริษัทอักษร Education จำกัดมหาชนด้วยนะครับ ที่ได้เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้จัดทำขึ้นมาเป็นสื่อการเรียนการสอนให้กับนักเรียนใน อี พี นี้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนสำหรับใน อี พี นี้นะครับ เราก็ พูดถึงอิทธิพลต่างชาติที่มีต่อวัฒนธรรมไทย มาวันนี้สองด้านนะครับ ใน อี พี ที่แล้วเราพูดไปแล้วสามด้านนะครับ ด้านอาหาร ด้านภาษา ด้านเทคโนโลยี สำหรับใน อี พี นี้เราพูดถึงด้านการแต่งกาย พูดถึงด้านดนตรีนะครับ ส่วน อี พี ต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องอะไรเนี่ยคุณครูยังไม่บอกนะครับ เอาไว้ให้นักเรียน ได้ติดตามใน อี พี หน้านะครับ สำหรับ ใน อี พี นี้ก็ เช่นเคยนะครับ เราจะยังไม่มี การสรุปความรู้เป็นภาระงานให้นักเรียนทำนะครับ เอาไว้จบ หน่วยที่สองก่อน คุณครูก็จะให้ นักเรียนได้ ประมวลความรู้เป็นชิ้นงานออกมานะครับ สำหรับใน อี พี นี้ก็คงจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับใครที่ ดูแล้วท่านผู้ชมทางบ้านที่ดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับในช่องทางของ อ่าช่องทางของครูชินวรทัศน์หรือในช่องทางของสายชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านหนองบอน ในยานานนท์อนุสรณ์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาลงคลิปสื่อการเรียนการสอนใหม่ๆก็จะได้ รู้ แล้วก็จะได้ติดตามดูกันนะครับสำหรับในวันนี้ก็คงจะพอเพียงเท่านี้แล้วพบ กันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ